คุณผู้ชมฮะช่วงนี้พาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้นะฮะทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกำลังพลที่มาทำงานนะฮะอารักขาแล้วก็ดูแลพื้นที่การชุมนุมต่างๆในกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้นะฮะคุณผู้ชมฮะมันมีการแชร์ภาพแล้วก็มีการพูดถึงว่าอาหารของกำลังพลที่กินเนี่ยมันไม่มีคุณภาพมันไม่ได้มาตรฐานเรื่องนี้ผบ.ตร.เนี่ยท่านห่วงใยนะฮะก็เลยสั่งให้ผู้ช่วยผบ.ตร.มาดูกันหน่อยว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไงมาดูในพื้นที่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบเป็นการตรวจสอบกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนจากนครราชสีมา150รายอำนาจเจริญ159นายแล้วก็มหาสารคามอีก169นายนะครับที่บริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการนี่มาดูกันหน่อยชีวิตความเป็นอยู่อยู่กันอย่างไรนอนแบบไหนกินอะไรอาหารที่กินที่ว่าเนี่ยมันมีมาตรฐานมีคุณภาพปริมาณเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นข่าวเชิงลบเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียกันไปทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์แล้วก็กระทบต่อขวัญกำลังใจของกำลังพลซึ่งพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีความห่วงใยกำลังพลนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่ก็เลยสั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยกันดูแลกำลังพลกันหน่อยกันอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วก็มอบหมายให้มาติดตามดูแลเรื่องที่พักแล้วก็เรื่องอาหารโดยตรงนะครับโดยมีการสุ่มตรวจอาหารของกองร้อยควบคุมฝูงชนตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของกำลังพลทุกนายแล้วก็ร่วมประชุมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจัดอาหารแล้วก็เผยแพร่ข่าวสารในเชิงลบร่วมกับบชน.ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะคุณเด็กคุณผู้ชมเนี่ยก็มีอีกหนึ่งดราม่าในโซเชียลเหมือนกันนะคะที่เพจของนักเรียนตำรวจนายสิบเนี่ยเขาได้นำภาพเป็นข้าวที่ขยำอยู่ในกะละมังแบบนี้เนี่ยแหละค่ะนำมาโพสต์ลงเพจนะแต่ว่าเป็นการโพสต์ในทำนองแบบพูดกันขำๆสนุกสนานแต่ว่าภาพนี้มันถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลนะคะทำให้ชาวโซเชียลส่วนหนึ่งเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ทำนองว่าอาหารที่กินทำไมมันเป็นแบบนี้ดูไม่ได้คุณภาพไม่สะอาดดูแล้วก็ขยำขยำแบบนี้คล้ายกันกับอาหารสุนัขนะคะเรื่องนี้เนี่ยร้อนไปถึงพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคลค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ครับ
9นะคะต้องออกมาชี้แจงเลยโดยระบุนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยที่เขามีการขยำข้าวกินกันในกะละมังเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมค่ะซึ่งก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเป็นวันที่นักเรียนนายสิบเนี่ยพักผ่อนตามปกติเนี่ยแหละปกติแล้วทางศูนย์จะไม่ได้ทำอาหารประกอบเลี้ยงในวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมพิเศษมีการทดสอบร่างกายให้นักเรียนนำอาหารมารับประทานในโรงเรียนหลังจากการฝึกนะคะส่วนคลิปที่นำมาปรากฏบนโลกโซเชียลก็เป็นคลิปที่นักเรียนเนี่ยเขานำข้าวที่เหลือมารวมกันและรับประทานร่วมกันเพื่อความสามัคคี ส่วนแอดมินของเพจนะคะซึ่งเป็นเพจของนักเรียนนาย 10นะคะกองร้อยที่4ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธร9ก็ออกมาชี้แจงทันทีเหมือนกันว่าการโพสต์เนี่ยเป็นการโพสต์เพื่อความสนุกสนานสร้างความสามัคคีซื้อข้าวมากินกันพอกินเสร็จก็เหลือมาทำกิจกรรมภายในกองร้อยกินกันคนละคำสองคำแบ่งกันเพื่อความสามัคคีเท่านั้นเองตนเองและเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนนาย 10ก็สมัครใจกันกินนะคะไม่ว่าไม่ได้ถูกบังคับหรือว่าขู่เข็นแต่อย่างใดค่ะ
พูดง่ายๆคือไม่ใช่มื้อหลักที่เขาทำให้กินแต่เป็นมื้อที่ต่างคนต่างซื้อมาแล้วทีนี้มันเหลือก็เลยทำกิจกรรมเล่นกันขำๆ
ใช่ ค่ะ
นะฮะไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คนวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ทีนี้ครับพูดถึงเรื่องของตำรวจมาดูกรณีที่มีการสั่งย้ายผู้กำกับการสภ.ทุ่งมนกันหน่อยที่สุรินทร์นะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นเงินเหมือนกับว่าให้เป็นขวัญถุงเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจที่ช่วยเหลืองานในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในนั้นที่ได้เหมือนกันก็คือสภ.ทุ่งมนที่สุรินทร์นะครับปรากฏว่ามีคำสั่งย้าย ผู้บังคับการของสภ.ทุ่งมนไปทีนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่าที่สั่งย้ายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาผิดแต่ว่าให้ตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการสุ่มตรวจสอบเรื่องเงินนี้นะครับใน4จุดด้วยกันที่สุรินทร์ที่อื่นเนี่ยก็ไม่พบแต่ว่ามาพบที่ดูจะมีมูลก็คือที่ทุ่งมนนะฮะเพราะว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมีการเอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีตามระเบียบไปละแล้วก็มีการเบิกเงินออกมาแล้วมีการจัดสรรโดยผู้ที่ได้รับเงินเข้าบัญชีเนี่ยเห็นว่าเพื่อนตำรวจที่ทำงานด้วยกันบางคนก็คือทำหน้าที่ปกติบางคนเนี่ยมาช่วยงานโควิดคือไม่ได้ทำโควิดเหมือนกันทั้งหมดก็เลยมีการตกลงกันว่าเงินที่เข้าบัญชีแล้วเนี่ยแต่ละคนก็เบิกออกมาแล้วกันแล้วก็เอามากองรวมกันแล้วค่อยจัดสรรกันใหม่ซึ่งแต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันมันก็เลยเป็นปมตรงนี้ออกมาก็เลยมีการย้ายแล้วก็เดี๋ยวจะสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนเพื่อให้ความเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ